ช.
โอ
เออ
อก้หักไปพักบ้านนั้น
อุ๊ย
เพราะตอนนี้คนที่เป็นลำดับรองๆขึ้นมาของสมช.ไม่มีอนาคต
เออ เอาแล้วสมมุติว่าการที่ย้ายไปไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งเลขาสมชหรือว่าเลขาปปสเนี่ย
ฮะ
ยังสามารถอยู่ในภายใต้คำว่ารองผบตรได้อยู่ไหม
ไม่ได้แล้วถ้าย้ายไปก็คือย้ายขาดจากตำแหน่งรองผบตร.
โอ
อืม
ไปนั่งเป็นเลขาปปส.ปราบปรามยาเสพติดหรือเลขาสมช.มันยังมี2รูปแบบคือย้ายไปแล้วก็คือขาดไปเลย
้ ค่ะ
ขาดไปอยู่ไปนั่งไปตรงนู้นเลยแล้วก็ไปอยู่คล้ายๆกับ พี่ไก่อูอ่ะ
อ๋
เออ
เป็นอะไรนะ
อ
อธิบดีกรมประชาสัมพันธ์
ประชาสัมพันธ์อ่ะ
ค่ะไปแล้วไปเลย
อืม
ก็ไปเลยไปโตตรงนั้นเลยจน
โอ้ไม่กลับมาเลย
อืม
ท่านเกษียณ
ค่ะ
ครับ
แต่อันเนี้ยในฉายาแมว9ชีวิตไปแล้วกลับมีโอกาส
ได้ใช่ไหม
แต่ยุคนี้ถ้าไปแล้วไปก่อน
เออ
แล้วจะกลับให้มันพ้นยุคนี้ก่อน
ค่อยว่า
เออ
ให้ว่าอย่างนั้น
กัน
1 ปี
ปรับเล็กธรรมดาปรับเล็กพิเศษหรือปรับใหญ่มันจะเป็นไปแบบ2ด้านนี้
เออ
ค่ะ
ครับ
นะฮะรอติดตามมาแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะมีการเรียกประชุมกตร.อีกที
อืม
อืม
เพื่อจะมีการเคาะตำแหน่งที่รองลงมาอย่างที่ผมได้เคยอธิบายไว้ หาย1ขยับ
อ
ครับ
20 นะฮะข้างล่างจะมีความคึกคักขณะนี้ไปซื้อรองเท้าวิ่งกันไว้ให้ดีๆกันแล้วกัน
ืม โอ้โห
อืม
รองเท้าที่ใส่อยู่อาจจะเอาไม่อยู่แล้วนะคะ
ไม่พอฮะ
เดี๋ยวรอติดตามไม่น่าเกินสัปดาห์เพราะว่าถ้าดูจากกำหนดการที่ท่านนายก
คือตอนนี้มันมี 2 แพลนหนึ่งคือเอาให้จบก่อนไปจีนอัน
จะไปจีนใช่ป่ะ ค่ะ
อืม
ที่2คือแม่เคลียร์กันให้จบก่อน
ค้างไว้ก่อนเนาะ
แล้วผมขอไปจีนก่อนกลับมาค่อยเคลียร์กันอีกที
อ๋
อืม
เดี๋ยวรอดูเดี๋ยววันนี้พรุ่งนี้ผมตามข่าวนี้ให้
อ อุ๊ย
ครับ
ขอเดาได้ป่ะ
เดาสิฮะ
ขอเป็นอย่างหลัง เพราะไม่อย่างนั้นมันจะร้อนแบบ
ใช่ ทอดไว้อะทอดไปก่อนทอดเวลาไป
ปล่อยเวลาไปก่อนพอปล่อยเวลาไปอารมณ์ที่มันแบบกรุ่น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 มันอาจจะเบา
เออ
ไปวิ่งกันให้จบ
ลง
อืม
นะแล้วกลับมาจีนค่อยสงบเรียบร้อย
เดี๋ยวรอติดตามก็แล้วกันนะคะคุณผู้ชมว่าเรื่องนี้สรุปแล้วจะเป็นยังไงบอกอีกทีนึงว่าสิ่งที่ให้ลุ้นเมื่อสักครู่นี้เป็นแค่การลุ้นนะ
ใช่ครับ
ยังไม่ใช่เรื่องจริงนะคะ
ยังฮะรอฮะ
เป็นแค่คำล่ำลือกันว่าจะใช่หรือไม่ใช่เดี๋ยวเราพักจากเรื่องนี้สักครู่หนึ่งช่วงหน้าต้องติดตามนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าตอนนี้น้ำที่กำลังท่วมทะลักในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานเฝ้าระวังกันหลายพื้นที่ส่วนจุดที่จะรองรับน้ำต่อมาภาคกลางนี่แหละที่จะต้องเฝ้าระวังกันต่อค่ะ
โรแมนซิ่งอิตาลี 23-30 พฤศจิกายนนี้ บินไปกับนันทขว้างศิลาสุนทร ดูศึกใหญ่ เอซีมิลานปะทะ ฟิออเรนติน่าช็อปแบรนด์ ขับเฟอร์รารี่ ล่องเรือ ดื่มด่ำในย่านเก่า โทรด่วน 087 347 3111
PEA Digital Grid and Green Energy พวกเราพร้อมก้าวต่อไปในทุกด้านของพลังงานไฟฟ้า เพื่อเป็นหนึ่งในผู้นำระบบพลังงานอัจฉริยะ เพื่อโลกยุคใหม่ที่ไม่เคยหยุดนิ่ง เพื่อให้พลังงานเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของคนไทย มาโดยตลอดระยะเวลากว่า 63 ปี การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ดีเซลมีเฮแปจัดหนักลุ้นกระบะรวม 6 คัน แค่เติม Extra Safe Diesel หรือ Super Power Diesel ครบทุก 900 บาท รับสิทธิ์ลุ้นรางวัลรวมกว่า 11 ล้านบาท รวม 136 รางวัล สแกนท้ายใบเสร็จ วันนี้ถึง 31 ธันวาคม 2566 ที่ PTT Station
ร่วมออกเดินทางกันอีกครั้ง เพื่อค้นหาการใช้ชีวิตที่ดีกว่า มิชลิน Motion for Life
ที่สุดของผม Nescafe Gold Crema
กาแฟผงละเอียดสีทอง หอม นุ่ม ละมุน ไม่เหมือนใคร
ดูเหมือนสะอาด แต่ทำไมคราบพลัคยังอยู่ เพราะแค่แปรงฟันกำจัดคราบพลัคไม่หมด ต้อง Listerine Total Care Zero สูตรไม่แสบปากผสานพลังทำความสะอาด ช่วยลดคราบพลัคได้มากกว่า 5 เท่า ลองเลย ปากสะอาดครบจบด้วยลิสเตอรีน
แม่ท้าด่วนความอร่อย แม็กกี้ฝาเขียวเข้มเข้าเนื้อ จานหมักก็เด็ด จานเผ็ดก็จัดจ้าน หรือฝาเหลืองผักกลมกล่อม หอม อร่อยลงตัว
แม็กกี้ทุกจานหอมกลมกล่อม
ต้องลอง
ใหม่ดื่มทุกวันกูลิโกอัลมอนด์โคกะแบรนด์ขายดีอันดับหนึ่งในญี่ปุ่น <laughs> นมอัลมอนด์ plant-based วิตามินอ e 100%อร่อยง่ายได้ทุกวัน แนะนำขนาด 1 ลิตร
Romancing Italy 23-30 พฤศจิกายนนี้ บินไปกับนันทขว้างศิลาสุนทร ดูศึกใหญ่ เอซีมิลานปะทะ ฟิออเรนติน่าช็อปแบรนด์ ขับเฟอร์รารี่ ล่องเรือ ดื่มด่ำในย่านเก่า โทรด่วน 087 347 3111
ร่างกายฟิตมากแล้วเหงือกล่ะ เหงือกดูแลสุขภาพเหงือกให้แข็งแรง ด้วยคอลเกตเกลือสมุนไพรที่ผสานพลังอย่างแม่นยำช่วยลดแบคทีเรียตามแนวเหงือก ช่วยให้เหงือกและฟันแข็งแรงได้ทุกวัน ลองเลย
รู้ไหม การลดเสียงในโฆษณา ช่วย save หูคุณได้ และรู้ใจก็ช่วย save คุณ เพราะไม่มีคู่กรณีก็เคลมได้ รู้ใจ save ค่าประกันภัยของคุณสูงสุด 30%
เนสกาแฟโกลด์เครมมากาแฟผงละเอียดสีทอง เปลี่ยนทุกช่วงเวลาให้เป็นเวลาที่พิเศษ
อยากทานข้าวข้างนอก แต่กลัวผิวหมองคล้ำวาสลีน UV Extra Brightening พร้อมกลูตาโกลช่วยบำรุงผิวดู glow ใส พร้อม UV Filter ช่วยปกป้องผิว เพื่อผิวดู glow ใสขึ้นใน 7 วัน ใหม่สุดอัปเกรด SPF 30 โลชั่นบำรุงพร้อมปกป้องผิว glow ใส
เพราะลูกสำคัญที่หนึ่งเสมอ กี้เลือก HiQ 1 Plus Super Gold หนึ่งเดียวที่มีซินไบโอติกเอกสิทธิ์เฉพาะและมี DHA ให้เขาเผชิญทุกความท้าทาย กี้มั่นใจ HiQ One Plus Super Gold
แก้ไอขับเสมหะ ดำดำ ยาแก้ไอน้ำดำตราเสือดาว ยาสามัญประจำบ้าน อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
นี่เลย ยาแก้ไอตราเสือดาวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว แก้ไอขับเสมหะ ชุ่มคอ ยาแก้ไอต้องตราเสือดาว
งานเดียวครบ จบทุกความต้องการเฟอร์นิเจอร์เอ็กซ์โปเปิดวาร์ปเฟอร์นิเจอร์ล้ำดีไซน์ ของแต่งบ้านเลิศสุดหรู อัดแคมเปญใหญ่ ลดชิดทุนทุกไอเทม 7-15 ตุลาคมนี้ที่ Impact
จะเข้าไซต์ส่งของหรือเข้าฟาร์ม มุ่งมั่นตั้งใจ จะงานไหนก็สู้ใหม่เมจิกฟาร์มเฟรชผสมสารสกัดใบกระท่อมกลิ่นชามะนาว มีวิตามินบีและแอลคาร์นิทีน ดื่มง่าย สดชื่น อร่อยแรง 10 บาท ลองเลย
สนับสนุนโดย I just wanna have อ้วยอันได้บ่เลือกแล้วอ้วยอันโอสถ สมุนไพรของไทย แว็กซี่คาร์วอชล้างแล้วเคลือบเงาทันที กาแฟอาราบัตสปีด หอม เข้ม คุ้มค่า ท้าลอง ยาแก้ไอตราอาปาเช่ และยาแก้ไอตราอาปาเช่สูตรผสมมะขามป้อม บอกแล้วไงไออาปาเช่
7:10ค่ะ ตอนนี้มีที่ไหนฝนตกอยู่บ้าง บอกพวกเราผ่านมาทาง Facebook Live ได้นะคะ คุณผู้ชมว่าฝนตกแล้ว น้ำท่วมหรือเปล่ากำลังรอความช่วยเหลืออยู่ไหม หรือว่ามีความกังวลใจอะไรเกี่ยวกับเรื่องราวของสถานการณ์น้ำเพราะว่าถึงเวลาหน้าฝนทีไรเนี่ยต้องยอมรับนะคะว่าปัญหาของสภาพน้ำเนี่ยคุณผู้ชมมันไม่สามารถที่จะระบายได้อย่างทันท่วงที บางพื้นที่เนี่ยเป็นพื้นที่น้ำท่วมแบบซ้ำซากแล้วครั้งนี้ไม่ได้ไกลที่ไหนเลยคุณผู้ชมจากเหนือจากอีสานขยับลงมาภาคกลางแล้วค่ะ นี่คือภาพเหตุการณ์บริเวณสะพานวังใหญ่สะพานข้ามแม่น้ำยม